สวัสดีค่ะ เอามาไลฟ์สดนะคะ แป๊บเดียวค่ะ นะ ไลฟ์สดแป๊บเดียว จะทำไลฟ์สดประมาณ สิบห้านาที สิบห้าถึงยี่สิบนาทีเท่านั้นนะคะ พูดคุยกันนะคะ เป็นวิดีโอด้วย สตรีมวิดีโอ เป็นจังไดเลยคะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ มนุษย์ติงทั้งหลายค่ะ นะคะ ใส่ติงทั้งหลายค่ะ มนุษย์ไส้ติ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆ เห็นปะคะ ทุกท่านเห็นบ่ เปิดไปแต่ส่องใดส่องใด อัน เฟซบุ๊ก ก็เจอ นะคะ YouTube ก็เจอพี่น้องค่ะ ติ่งนั่นแหม อัน สองสามมือที่แล้ว จนมามือนี้ก็ยังบ่เบิดได้อค่ะ ติ่งนะคะ มนุษย์ติ่งนะคะ อันติ่งมาดามต่างประเทศเด้อค่ะ นะ ติ่งอี ติ่งบักอันนั้น กับติ่งอีอันนี้ โอ้ย สวย เอาเวลานะคะ ไปหาเฮ็ดอันงานเจ้าของแล้วก็เฮ็ดวิดีโอมาให้เพื่อนๆเบิ่งดีกว่าเนาะ นะคะ นั่นละ คอนเทนต์ไผคอนเทนต์มันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ ไม่อยากเป็นข่าว ไม่อยากเป็นเรื่องก็อย่าทะเลาะกันออกข่าว ออกสื่อ มันจะได้ไม่เป็นเรื่องแม่นบ่คะพี่น้อง นะคะ พวกดาราทั้งหลายก็ได้ ไปด่ากันออกสื่อ มันก็คือการสร้างคอนเทนต์ การสร้าง เอ่อ เขาเรียกว่าหยัง กระแสเด้อจ้ะ เพราะฉะนั้นแล้ว คนเสพกระแสอย่างพวกเฮานี่ อย่าไปหลงกระแสแล้วก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขาเท่านั้นละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด้อค่ะ กฎหมายมันมีเด้อค่ะพี่น้องคะ นะ เอาเรื่องเขามาเว้า เอาอย่างนี้มาเว้าไปพาดพิง ไปพาดพิงถึงคนนู้นคนนี้เนาะค่ะ ด่าหอดเขาเนาะค่ะ ยายอันนั้นก็ได้ มาดาม มาดามอันนั้นน่ะก็ได้ มาดาม มาแดมลืมสมองไปนำนะคะ นะ ไปอยู่ไกลป่านนั้นก็คงจะลืมสมองไปด้วยล่ะค่ะ ถ้าเป็นคอยคอยบ่ยกโทษให้เด้อค่ะ ไม่อโหสิกรรมให้มาดามคนนั้นด้วย เพราะว่าไม่ยกโทษ ไม่รับคำขอโทษ ถ้าคอยเป็นอัน อันน้อง น้องคนนั้นเนาะ น้องเพิ่น อันแฟนของน้องออนอรดีนเนาะ น้องบอยว่าติ หันละ คอยก็บ่ยกโทษให้ดอกค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ทุกวันนี้มาพูดถึงทุกวันนี้นะคะ อ่า เราจะเห็น เอ้ย เอ้ย ไปหยัง เห็นหน้า หน้าข่าวเนาะ หน้าข่าว แล้วก็ใน ใน YouTube บ้าง ใน Facebook บ้าง เราจะเจอ เราจะเจอตอนนี้นะคะ ก็คือ เอ่อช่วงพวกดาราเนาะค่ะ ดาราศิลปินทะเลาะกันเนาะอันนั้นมันเป็นข่าวมาแต่โดนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็มีคนที่สร้างกระแส อยากเด่นอยากดัง คนที่ไปทำเรื่องราวก็คือ คนที่รับชม สวัสดีค่ะ สิบหก user นะคะนะคะ คนที่รับชมนะคะ มาแต่ใส่กันเลยเนาะนะคะ คือศูนย์แห้งค่ะ เพราะว่าอย่างจีเอ่อเฮาเป็นคนที่ว่ามักชอบคนด้วยผลงานบ่ได้เป็นติ่งมันไผเด้บ่ได้เป็นเป็นติ่งของบักอันนั้นกับอีอันนี้ แต่ว่าแต่ว่าเอาจริงๆเด้อค่ะ ถ้าข่อยถ้าข่อยเป็นแม่ยิ่งเนาะถ้าข่อยเป็นแม่ยิ่งทะเลาะกับแม่ยิ่งด้วยกันแม่นอยู่ค่ะ มันสมกันอยู่เฮาสิด่ากันได้เนาะถ้าผู้ชายมาด่าแม่ยิ่งนี่ โอ้ย เลิกกันแล้วมาทะเลาะกันนั่นมันผสมกับเป็นผู้ชายนะคะอืมแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็น เห็นบ่ตัวยกตัวอย่างอันแฟนน้องศิลปินคนหนึ่งเนาะเพิ่นก็เป็นศิลปินทั้งคู่ล่ะหมายถึงอันนักร้องทั้งคู่เนาะของน้องน้องขอโทษเด้อน้องลำไยน้องลำไยเนาะค่ะ กับอดีตแฟนเนาะค่ะ อืมตอนนี้ใส่เป็นอดีตแฟนเพิ่นก็เพิ่นก็เลิกกันแล้วจากพักหนึ่งแล้วเนาะอันนั้นผู้ชายเนี่ยเป็นผู้ชายแท้เด้อค่ะ ก็คือว่าเขาเอิ้นว่าแมนแมนเต็มตัวนะคะ สวัสดีค่ะจีราวัฒน์นะคะ ข้อเสือปิดกะบ่ปิดดีๆ ให้ปิดไปใส่มันบ่มีกระดุมไหมค่ะ มันบ่มีกระดุมค่ะนะคะเว้ยมาว่าให้เอ้ยเถอะค่ะนะคะ อย่ามาว่าให้เอ้ยเถอะค่ะ บางคนนะคะ เห็นแต่เสื้อในกับกางเกงในเขายังใส่หมู่เจ้าไปคอมเมนต์ประมาณนั้นเถอะค่ะป้าตุ๊กอะนะ ให้เปิดปวแบมแบมกับปานนี้ก็ฮ้อนตับสิแตกแล้วค่ะสิให้ปิดมหอดข้อหอยนี่ก็นะคะ อืม สวัสดีค่ะ เกษตรวัยชราสวัสดีเด้อค่ะ ไม่ปิดถึงคอหอยหรอกค่ะ จงไว้ให้เขาหายใจหน่อยนะคะนะคะ เพราะว่าแม่ตุ๊กบ่เป็นติงไผชอบคนที่ผลงานนะคะ ทุกวันนี้เปิด YouTube ขึ้นมา Facebook ขึ้นมาก็เจอแต่ปัญหาอันนี้แหละค่ะ พี่ตุ๊กแม่ตุ๊กก็เป็นคนชอบดูเกษตรนะคะแต่ที่ไม่ค่อยเห็นเกษตรของเพื่อนๆได้ในโทรศัพท์ก็จะเห็นแต่เหล่าดาราและก็เหล่าเหล่าเขาเอิญอย่างก็เหล่าเหล่าติ่ง <laughs> พี่น้องหลายหลายว่าสันอือนะคะ ไปก่อนเด้อจ้า ไปก่อนเด้อจ้าจ้า ไปใส่นอนะคะ อุลา อุลาสวัสดีเด้อนะคะ อุลาน้อยสิริสวัสดีเด้อค่ะ ให้ป้าใส่เสียเปิดข้อเด เสียงมันยังน้อหวอหวอมาสูนะคะ นะคะ ไฟเหรอคะ ไฟอยู่ใสรถเลน ตอนนี้สงสัยอันสวัสดีค่ะนะคะเดอะอูดอันปะตุกปะตุกเอ่อพันหกสี่พันชั่วโมงเหรอเด้อนะคะนะคะก็ออกมาไล่คือเก่าละตอนนี้ก็เฮ็ดอันเวลาเฮาไล่เสร็จมันก็เป็นสามารถเป็นวิดีโอให้เฮาได้สิบห้านาทีเท่านั้นล่ะค่ะไล่สดสี่สิบเอ็ด user สวัสดีนะคะนะคะ เป็นจังไดเนาะเดอะอูดนะคะน้องนะคะ เปิดอันโทรศัพท์ใน YouTube นี่ก็สิเห็น เส้นเล็บเนาะเส้นเล็บดาราเยอะแยะศิลปินดารา ที่เขาทะเลาะกันเนาะ ทะเลาะกันข้ามปีนะแม่ อืมบ่มีหยังดอก แม่ตุ๊กเป็นคนทำเกษตร จิตใจของคนทำเกษตรเป็นคนชอบเสียงเพลงนะคะนะคะคนที่ทำเกษตรจะเป็นคนชอบเสียงเพลงแล้วมันก็ อันเปิดออกมามันก็จะสื่อเรื่องดราม่าหลายๆอย่างเนาะเลือกฟังเอาเลือกเลือกคิดเอาเลือกเลือกที่จะดูเอาบางครั้งแม่ตุ๊กก็เลื่อนนะคะเลื่อนผ่านนะคะเมื่อไหร่ที่เราเลื่อนผ่านเพื่อนๆถ้าไม่อยากเจออะไรนะในวิดีโอต่างๆถ้าเพื่อนๆไม่อยากดูไม่อยากเจอของคนคนนี้เพื่อนๆแค่เลื่อนไปก็ได้ไม่ต้องไปคอมมงคอมเมนต์อะไรหรอกเราเลื่อนไปแล้วต่อไประบบ เอ ไอ ของโทรศัพท์หรือระบบ เอ ไอ ของใน Facebook อ่ะจะไม่ใน YouTube หรือ Facebook จะไม่ส่งมาให้เราถ้าเราเลื่อนผ่านหลายๆครั้งนะอืม แต่ถ้าชอบเราก็กดเข้าไปดูเท่านั้นเองนะคะอืม นะคะส่วนมากแม่ตุ๊กเขาไปเวลาเบิ่งพวกดาราเขาวิจารณ์กันเนาะว่ากันแม่ตุ๊กก็สิไปให้กำลังใจสู้ๆเด้อเท่านั้นล่ะ อืมแต่ว่าแม่ตุ๊กก็ให้กำลังใจอันศิลปินคนหนึ่งกับแม่ยิ่งนำกันเนาะเพราะว่าเขาเป็นแม่ยิ่งที่ว่าเป็นนักร้องเนาะค่ะก็คือ แพรวพราวแสงทองคอยบ่ฮู้ดอกอันว่า เตียงเพิ่นสิสั่นคลอนปานใดแต่ว่าข้อยสิบอกไว้เด้อว่า ในฐานะที่ข้อยเป็นแม่ยิ่งคนหนึ่งเนาะค่ะ หญิงคนนี้เก่งและแกร่งมากนะคะแล้วก็สู้ชีวิตเท่านั้นล่ะอยากบอกว่าสู้ชีวิตนะคะ เป็นหัวหน้าวงได้แสดงว่าเพิ่นก็มีความรับผิดชอบนะคะเขาสิแยกกันจั่งใดก็สร้างหัวปอดเขาเถอะค่ะเพราะว่าเพราะว่าหยังตีมันไกแล้วแต่โชคดวงโชคชะตาของใครเนาะค่ะพี่น้องนะคะอยู่นำกันได้ก็อยู่อยู่บ่ได้ก็เลิกกันแม่นล่ะค่ะมาเลิกกันตอนยังสาวเนาะอย่าให้เลิกกันตอนเฒ่าเถอะพี่น้องมันหาผัวใหม่บ่ได้หาเมียใหม่บ่ได้นะคะ มักอันใดก็ไปอันนั้นล่ะค่ะอืม แต่ว่าถ้าเลิกกันแล้วมาเป็นหมู่กันได้ก็มันก็สิยากเด้เนาะพี่น้อง ก็ธรรมดาล่ะ อยู่นำกันแล้วเนาะ แต่ละเลิกไปแล้วเอาเป็นว่าใครที่ว่ายังบ่ทันได้ผ่านจาก สี่พัน ชั่วโมงก็ ออกมาไลฟ์สดเด้อนะคะ อันนั้นก็ไปเบิ่งมื้อว่ามื้อนี้บ่ มื้อนี้ก็ไปเบิ่งอัน เกษตรวัยชราเพิ่นเฮ็ดอันปลูกหันปลูกนี่เนาะค่ะ หน้าร้อนอย่างนี้อ่ะปลูกอะไรตอนเช้าๆกับตอนเย็นเนาะมันก็งามอยู่นะแต่พอมันสวยมากแฮวเนาะเออแดดมันแรงนะคะ แดดมันแห้งนะคะ ส่งวิดีโอทุกวันนะตุ๊กเอ่อพอดีตุ๊กมีเพื่อนเพื่อนของสามีนะคะเขาก็เป็นยูทูบเบอร์เช่นกันแล้วตุ๊กสอบถามเขานะว่าการทำวิดีโอในลักษณะสวัสดีค่ะ สุรสิทธิ์การเฮ็ดวิดีโอเด้อค่ะเพื่อนๆบางคนสักแต่ว่าลงเมนยูมันก็หาอันคนดูบ่ได้เนาะกะลงช็อตหลายๆหาเพื่อนผู้ติดตามหลายๆแล้วที่สำคัญเด้อค่ะเวลาเฮาเฮ็ดวิดีโอเฮาก็เฮ็ดในไลฟ์สไตล์ของเฮาเนาะแต่ถ้าเราคิดคำนวณดีๆเนาะมันต้องมีการวางแผนเนาะวางแผนว่าเราจะลงวิดีโอประเภทไหนมันคงสิดีอยู่ดอกถ้าอุปกรณ์เครื่องมือแล้วก็เอ่อคอนเซปต์เฮามันพร้อมเนาะเฮายังไม่ดังไม่ปังมันก็ทำในแง่คิดของเราก็คือนี่ละกิจวัตรประจำวันเฮาเนาะค่ะถ้าใครมีความรู้อีหยังก็ถ่ายทอดวิดีโอออกมาให้เบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวกับการเกษตรนะร้องเพลงค่ะต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆได้แค่นี้ละค่ะนะคะ
แม่หนูกินลาซานญ่าได้ไหม
กินได้หนูก็อุ่นไมโครเวฟนะคะนะคะ
เอายี่สิบชั่วโมงไหม
นะคะพี่ตุ๊กอะมันต้องเวลาร้องเพลงมันต้องเขียนออกมาด้วยค่ะเพราะมันลืมหัวสมองบแลนด้วยค่ะเดี๋ยวนี้นอนดึกคนนอนดึกเพื่อนๆเคยสังเกตตัวเองไหมตั้งแต่เล่น YouTube มาหรือ Facebook มาหัวสมองบแลนหมายถึงว่ามันอื้อๆงงๆนะคะเพื่อนๆมันวันนี้นะคะวันนี้รู้สึกว่าตัวเองงงๆนะคะมันตื่นๆนะคะนะคะแสดงว่าเรานอนน้อยด้วยนะคะดูแลพักผ่อนสุขภาพกันดีๆเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะอืมเฮ็ดเกษตรกะทำตอนเช้ากับช่วงเย็นนะคะช่วงกลางวันไปหาทำอย่างอื่นนอนเว้นนะคะไปหาคิดว่าเฮ็ดคอนเทนต์อย่างน้อผ่านไปในหมู่บ้านเฮาเห็นเห็นเขาเล่นหยังกะสวัสดีค่ะคุณสุพจน์น้องไข่ต้มสวัสดีลูกนะคะลูกไว้ก่อนค่ะขอเรียกโมเจ้าว่าลูกเลยเนาะนะคะสิบห้านาทีเด้อค่ะมื้อนี้ก็ไลฟ์สดไปแล้วเหลืออีกสี่นาทีก็จะลงแล้วเด้อค่ะพี่ตุ๊กไลฟ์สดทักทายเพื่อนๆนะคะก็จะบอกว่าเลื่อนไม่ชอบวิดีโอไหนช่วงเวลาที่เราเอ่อทำวิดีโอเปิดตอนเช้าใน Facebook หรือ YouTube เนี่ยถ้าเราชอบเรากดเข้าไปดูแต่ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านถ้าเลื่อนผ่านเป็นประจำไม่อยากรับชมข่าวประเภทนี้นะคะข่าวบันเทิงประเภทนี้ทะเลาะตบตีกันอ่ะอันเขาเลื่อนผ่านน่ะระบบ เอ ไอ เขาที่จดจำบ่ส่งมาให้เด้อค่ะแต่ถ้าเราชอบการเกษตรเรากดเข้าไปดูชอบอะไรที่ตลกหกฮาเรากดเข้าไปดูระบบก็จะส่งมาให้เรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเลือกดู เลือกเบิ่งได้ค่ะ นะคะ เลือกดูได้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาส่งมาให้หมดแล้วค่ะ เพราะว่ายิ่งมีการตอบโต้ ยิ่งมีการพูดคุยในใต้คอมเมนต์มากเท่าไหร่ ระบบเขาจะยิ่งส่งไปเรื่อยๆ เขาเองก็ต้องการ เอ่อ ได้คนเบิ่งหลายๆเนาะ เขาก็สิได้เอาโฆษณาไปว่างได้นะ อืม ตัวเขาก็เลือกเบิ่งเอา เอฟ ซี ชนบทบ้านเรา สวัสดีครับ มาชมเป็นครั้งแรกนะครับ สวัสดีเด้อค่ะนะคะ แม่ตุ๊กก็ไล่ผ่านไปแล้วล่ะนะคะ อีกสามนาทีแม่ตุ๊กก็ลงนะคะ ก็เป็นกำลังแรงใจให้เพื่อนๆน้องๆทุกคนเด้อค่ะ ที่ว่ายังยังต้องการไล่ล่าหาเวลาอยู่นะคะ การไลฟ์สดก็คือแม่ตุ๊กจะเลือกเวลาช่วงที่ให้ตรงกับต่างชาติเขาตื่นเด้อค่ะบ่ไล่แต่เช้าบ้านเฮานะนะคะ จะไลฟ์ช่วงบ่ายสองลงไปเด้อค่ะ บ่ายสองขึ้นไปหรือลงไปนี่แหละบ่ายสองบ่ายสามนี่ไปเลือกเอา จนฮอดพุละสองทุ่มเลือกเอา แต่แต่เช้าบ้านเฮาบ่ขึ้นเด้อค่ะ Hello love สวัสดีค่ะนะคะ นะคะ สวัสดี Hi นะคะ Lifetime from Thailand welcome ค่ะนะคะ ดีใจนะคะที่เข้ามาอ่าชนบทบ้านเรา อันนี้คือโปรไฟล์ที่แม่ตุ๊กจะต้องไปเที่ยวหาเนาะนะคะใครที่ยังบ่ผ่านสู่ต่อไปเฮ็ดต่อไปแล้วกะ มื้อนี้มันอาจสิได้น้อยเด้อเป็นไผผ่านไปแล้วมื้อนี้มันอาจสิได้น้อย การเริ่มต้นในทำในสิ่ง อะไรทุกอย่างมันก็ต้องมีการเริ่มต้นเนาะนะคะ มันก็สิเริ่มต้นจากเส้น เส้นเป็นเหรียญ เส้นจากเหรียญเป็นหน่วยสิบร้อยพันไปเรื่อยๆแหละเพื่อนๆ คนอื่นเขายังเฮ็ดได้เฮาเป็นยังเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดมาแค่ปีเดียวนึง บางคนเฮ็ดตั้งหลายปีนะคะเอ่อ come and be my โอ้ come coming and be my wife อู้บ่ได้เด้อค่ะ I cannot I have already a husband นะคะบ่ได้ดอกค่ะ I have husband already เด้อนะคะ มีผัวแล้วค่ะ ฉันบ่สามารถเป็นเมียเธอได้เด้อค่ะ เบ้ย เป็นเมียเธอได้ง่ายปานนั้นก็หลับตาเอาเนาะ อืม นะคะ หาเมียง่ายแท้เนาะมาหาเอาหน้าจอสู้ก็ได้นะคะ เมียนะคะ อืม หาเมียบ่แม่นหาอัน อันนี้มาหาได้ง่ายๆ หาเมียหาง่ายๆแท้เนาะค่ะ นั่นล่ะ Come with me baby บ่ดอกค่ะ Go with you โอ้ my husband too Go with you เนาะเอาผัวฉันไปนำบ่เออเนาะถามว่าอันเขาเขียนว่าไปกับฉันไหมว่าซั่นเด้ถ้าผัวฉันไปนำได้ฉันก็สิไปนำเธออยู่ดอกนะคะ เนาะ <laughs> โอเคเพื่อนๆคะเอานี่ก็สิบห้านาทีเด้อเซรีน่า
ก็ที่อย่างเขา แม่งมาขอแม่เป็นเมีย
เอา แม่ก็บอกว่า ถ้าจะเอา เมียนั่นเอาพ่อไปด้วยไหม
ไม่
เอาพ่อไปด้วย
น่าเกลียด
เอางั้นก็แค่นี้แหละเนาะลูกสาวเขามาคอมเมนต์แล้วว่าอันนี้แม่สันเดอร์ว่าสันเดนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะสู้ต่อไปเด้อค่ะแม่นไผกะสร้างทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแม่โดยที่ดีนี่แหละเราทำวิดีโอไลฟ์สไตล์ของเราก็คือนี่ละการใช้ชีวิตของเฮานี่ละค่ะคนไทย เนาะ แม่ตุ๊กเป็นคนไทยนี่ล่ะอันแต่ว่าอันคนเขามาคอมเมนต์ก็เป็นคนทางใดก็บ่รู้ค่ะคนต่างดาวนะคะเออเพิ่นมาคอมเมนต์ไว้แล้วอันลูกก็เขามาคอมเมนต์นะคะ เออตุ๊กก็เลยตอบไปว่าเขาบอกว่าอัน มาเป็นเมียของฉันเถอะซั่นเด้เขาก็เลยว่าเดี๋ยวถามผัวก่อนถ้าถ้าผัวฉันไปนำเธอได้ก็ <laughs> เว้าเล่นไปงั้นล่ะค่ะนะคะนั่นละ เอาเป็นว่าแม่ตุ๊กก็สิขออนุญาตลงเด้อพี่น้องเด้อค่ะนะคะ เจ็ดสิบห้า user เจ็ดสิบห้า seventy-five user thank you นะคะ thank you everyone for come in my video lifetime wow one hundred seventeen user welcome นะคะปาดข่อยว่าซีอันไลฟ์แค่สิบห้านาทีตอนนี้สิบหกนาทีเลยได้พี่น้องนะคะ ตุ๊กจะบอกว่าเออเออเออสิ่งสำคัญใครอยู่ตรงนี้นะคะ ทำวิดีโอยาวๆหน่อยนะคะเพื่อนๆตอนนี้ระบบเขาจะวางจะหาวางโฆษณาที่มันวางส่วนกลางแล้วนะคะให้เพื่อนๆทำวิดีโอที่ยาว แต่ว่าถ้าทำยาวแล้วมีสาระคนเขาก็ดูนะแต่ถ้าเราไม่มีสาระโอเคเราทำสักสามนาทีขึ้นไปวิดีโอยาวนะคะ เพื่อนๆเคย ถ่ายวิดีโอในแนวตั้งใช่ไหมคะ ถ้ามันต่ำกว่าสามนาทีนะคะถ้าเราถ่ายวิดีโอในแนวตั้งต่ำกว่าสามนาทีเมื่อไหร่มันจะมาเป็นช็อตสั้นแต่ถ้าเราทำแค่สองนาทีขึ้นไปนิดๆแต่วางในแนวนอนมันจะเป็นวิดีโอให้เรานะแต่ถ้าเพื่อนๆนะ ทำสามนาทีในแนวตั้ง ขึ้นไปมันจะเป็นวิดีโอให้เราเหมือนกันแต่ว่าถ้าถ้าเพื่อนๆทำตั้งสั้นไม่ถึงสามนาทีมันจะเป็นช็อตทันทีเข้าใจบ่นะคะถ้าจะทำตั้งนี่ในแนวตั้งให้สามนาทีขึ้นไปนะคะอ่ามันจะเป็นวิดีโอให้เราได้เด้อพี่น้องนะคะหลายคนก็อาจจะไม่ได้สังเกตเนาะค่ะนะ ยังก็ I love ไต้หวันเหรอคะ It's a beautiful country.
I love
อ๋อไต้หวัน
Taiwan.
Yeah, I I I never I never go, but but I think
ดูดู ดูเสียง เขาแม่หนูว่าเป็นแฟนกันแฟนนะเดี๋ยว
but I but I think Taiwan is sound very nice นะ
โดนแน่
อืม นะคะ พยายามเฮ็ดวิดีโอถ้าเฮาสิเอาไปลงสองช่องทางหมายถึง Facebook พร้อม YouTube พร้อม ให้ทำสามนาทีขึ้นไป มันถึงจะเป็นวิดีโอยาวได้ แต่ถ้าสองนาทีนิดๆมันจะเป็นวิดีโอไม่ได้เลย ถ้าในแนวตั้งนะ อืมทำสามนาทีขึ้นไปนิดๆก็ได้นะคะ อืม ตีเพื่อไว้เด้ถ้าในแนวตั้งนะ ถ้าในแนวนอนในสองนาทีบ่ถึงสามนาทีสองนาทีใกล้สิถึงสามนาทีนั่นมาเป็นอันยาวก็ได้ แต่ที่จริงแล้วทำสามนาทีขึ้นไป มันจะดีถ้ายิ่งยาวเท่าไหร่ยิ่งดีเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะทำยาวเราต้องมีสาระและให้ความรู้คอนคอนเทนต์ประเภทนี้มันต้องมีคอนเซปต์แล้วก็เวลาทำอ่ะมันก็สามารถทำให้คนคิดตามแล้วก็มองเห็นภาพได้ เพราะฉะนั้นเลยตุ๊กไปถามอันเพื่อนยูทูบเบอร์ฝรั่งเขามาว่าระวางรายได้เด้อค่ะตุ๊กที่พูดถึงรายได้เด้อเขาเว่าให้ตุ๊กฟังว่ารายได้ที่ได้ดีที่สุดสำหรับเขานะ ก็คือการทำวิดีโอยาว ตุ๊กไปดูคอนเทนต์ของเขามาเขาทำยังไง เขาจะทำออกมาแล้วเขามาตัดต่อเอาให้มันยาวความยาวจะอยู่ที่สิบถึงสิบห้านาทีต่อวิดีโอเท่านั้นละค่ะเขาทำนะ ถ้าสามนาทีนิดๆอย่างพวกเราทำกันไม่มีอ่ะไอ้พวกเราทำกันก็คิดว่าเอาจะไปลงสองช่องทางเนาะอืมมันก็เลยอันนี้ไง แต่ถ้าถ้าเป็นไปได้ตุ๊กก็อยากให้ยาวประมาณสิบนาทีขึ้นไป แต่วิดีโออ่ะมันต้องอย่างว่าแหละมันทำยากเหมือนกันเนาะใครจะมามีสาระ แต่ถ้าเราทำถ้าทำให้คนเขารักในตัวหรือผลงานเราได้นะเพื่อนๆ บางวิดีโออะทำยาวๆไม่มีสาระ แต่ว่าเราทำให้คนที่เข้าชมเรารักในตัวความเป็นเราไลฟ์สไตล์ของเราว่าอีกอันนี้มันทำเฮ็ดหยังอยู่ เบิดมือเบิดเว้นมันขุดแต่ขี้ดินอยู่หั่นล่ะค่ะนั่นล่ะค่ะเขาก็เบิงถ้าเขาจะรัก เขาก็รัก ถ้าเขาบ่ฮักเขาก็บ่ฮักเฮ็ดดีปานใดเขาก็บ่ฮัก เพราะฉะนั้นแล้วทำยังไงก็ได้ให้เขารักในตัวตนของเรา เออ แล้วเขาสินั่งเบิงอยู่หั่นล่ะค่ะสิบนาทีก็นั่งเบิงแล้วมึงขุดขี้ดินอยู่หั่นเด้อค่ะอือนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะทำยังไงก็ได้ที่ให้ให้คนเขารักเรา แต่ว่ามันอาจจะไปช้าหน่อยนะ อืม เพราะว่าการไปช้าแต่มันมั่นคงเด้พี่น้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำจากสี่ปีห้าปีก็ได้พี่น้องบ่เป็นหยังดอกเนาะ YouTube เฮาเป็นหมู่กันเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อนะคะ นะคะ เมนครับ ถูกต้องทำวิดีโอให้เขารักในตัวเรา ถึงแม้ว่าเราจะถ่ายทำวิดีโอไลฟ์สไตล์ของเราตื่นเช้ามาไก่ขัน โอกโยกโอกถ่ายไก่ขัน จากนั้นก็ย่างเอาตั้งโทรศัพท์ไปตั้งไว้ย่างออกจากหน้าบ้านซับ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 ไม่ต้องมีเสียงพูด ถ่ายหิ้วกระแหลง อันคุออกไปตักน้ำเอากล้องไปเบิงตักน้ำตักขึ้นมา เอากล้องไปตั้ง อันนี้ต้องมีการตัดต่อนะ กล้องไปตั้งแล้วเราก็เดินนี่ไปเทน้ำจั่วใส่โอ่งใส่ตุ่มประมาณนั้นนะคะให้เขาเห็นภาพภาพเล่าเรื่อง จากนั้นสองสี่ห้านาทีถัดไป ก็มาสวัสดีทักทาย ตุ๊กคิดว่าเพื่อนๆก็เฮ็ดได้เฮ็ดคล้ายๆลองไปศึกษาวิดีโอต่างประเทศเบิ่งการทำคอนเทนต์ประเภทนี้ให้เห็นไลฟ์สไตล์ของเราว่าตื่นเช้ามากกว่าเฮ็ดหยังตื่นเช้ามาเป็นหยังคะหาวก่อนค่ะอือถือโทรศัพท์ก็ได้ทำคอนเทนต์ถือโทรศัพท์วิ่งเข้าห้องน้ำดูวิดีโอ แต่บ่ต้องถ่ายตอนเขาส้วมเด้อค่ะพี่น้องเออถ่ายวิดีโอตอนแปรงฟันก็ได้ เสร็จแล้วตั้งกล้องนะ เสร็จแล้วหิ้วไปทำกิจวัตรประจำวัน ว่าวันๆระหว่างวันทำอะไรสี่ห้านาทีถ้าคนรักในตัวเรา เขาเบิ่งได้ค่ะ ว่าอีนี่แต่ละมื้อมันเฮ็ดหยังนะคะคอนเทนต์ประมาณนั้นก็มีเด้นะคะ อืม ค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไปนะคะ ถ้าเฮาเฮ็ดแต่วิดีโอสั้นแม่นอยู่ค่ะ ผู้ติดตามจะมาเยอะมาไวด้วย แต่เขาจะไม่รู้ว่าอีกะเนี่ยมันนิสัยใจคอมันเป็นยังไง มันทำอะไรวันๆเนี่ย อืม เพราะฉะนั้นแล้วเขาสิบ่เข้าไปเบิ่งปานใดดอกนะคะ เขาสิมักเบิ่งแค่ช็อตสั้นแล้วก็ถ้าเฮาลงวิดีโอยาวหลายๆ นะ หลายๆ เขาสิเห็น เห็นว่า เออ เขาเป็นคนอย่างนี้ เขาทำงานอันนี้ เขา เออ มันตรงกันอะ ชอบอะไรที่คล้ายกัน เขาก็สิเบิ่งนะคะ แล้วบางครั้งวิดีโอหั้นมันบ่ได้ให้สาระหยังหลายดอก แต่ว่ามันเพลิดเพลิน มันดูแล้วเพลิดเพลิน เฮาก็เบิ่งเด้ค่ะ อย่างน้องคนหนึ่งอยู่เกาหลีนั่น การใช้ชีวิตของเขาอ่ะ เขาถ่ายแต่ครอบครัวของเขา การทำกับข้าว หัวเราะเฮฮากับครอบครัว ถ่ายออกมา เอ้า มันก็เป็นตาเบิ่ง เฮาก็ยังเบิ่งเบิดจบเด้อค่ะ นั่นคือไลฟ์สไตล์ของเขา นั่นคือการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะก็เฮาก็เฮ็ดก็ได้ บ้านเฮามีหยัง เจ้าก็ตัดตองตัดแต่งเอ่อตัดต่อดีๆนะ ตัดต่อไปเอาก็ วันหนึ่งวันหนึ่งนี่ คุณทำอะไรนะคะ เอามาตัดต่อกัน อืม เป็นวิดีโอ แล้วเขาบ่ได้ส่งแค่มื้อหนึ่งวิดีโอเดียวเด้แม่นอยู่คนดังคนปังคนมียอดวิว คุณมีผู้ติดตามเป็นล้านนั่น เป็นแสนนั่น มื้อเดียววิดีโอเดียวก็ได้แม่นอยู่ค่ะ แต่สำหรับเรานี่ พี่น้องนะคะสำหรับเราคนยังไม่ดังไม่ปัง ส่งช็อตหลายๆ แล้วก็วิดีโอยาวอย่าลืมนะคะต้องมีส่งทุกมื้อเด้อเพื่อนๆค่ะนะคะพยายามหาสาระอะไรก็ได้ คุณไม่ต้องไปเร่ง speed หลายปานใดดอกค่ะ อย่างน้อยให้มันได้จากสิบนาทีได้เด้อค่ะนะเร่ง speed เป็นบางช็อตบางช่วง บางครั้งเราสามารถเพิ่มเสียงเพลงเข้าไปแต่ให้เลือกเสียงเพลงที่บ่มีลิขสิทธิ์เด้นะบ่งั้นสิไปติดเด้อีกเด้นะคะ การสร้างรายได้นั่นมันก็สิยากอีกไหมไม่ได้ค่ะนะคะ โอเคเนาะเพื่อนๆยี่สิบนาทีแล้วว่าสิบห้านาทีสิบห้านาทีไม่มีอยู่จริงนะคะ ไลฟ์สดในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาฝากเป็นกำลังแรงใจให้แม่ตุ๊กฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe อย่าลืมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเราจะได้เจอกันในวิดีโอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาแม่ตุ๊กไลฟ์สดแม่ตุ๊กดีใจมากเลยมีเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังแรงใจอย่างเยอะแยะนะคะแล้วก็หลายๆท่านที่ไลฟ์สดอยู่ไม่มีคนเข้าไปดูหรือมีสอง สาม สี่โดยตาแม่ตุ๊กขอขอเป็นกำลังแรงใจปีหนึ่ง ตีไว้เลยปีหนึ่งเราต้องผ่าน นะแม่ตุ๊กไลฟ์สดจริงๆจังๆนี่ประมาณเดือนกว่าๆก็ผ่านค่ะเก็บสะสมเพื่อนๆไว้เยอะๆนะนะเพื่อนๆเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะเราจะได้วิ่งผ่านหน้าเฟซเพื่อนเยอะๆนะคะโอเคเด้อเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังแรงใจขออนุญาต ถ่ายรูปไว้ก่อนเด้อนะคะถ่ายรูป I take it photo นะคะ อืม ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆว่าเอ่อแม่นไผเข้ามาแด่แล้วแม่ตุ๊กสิไปกดหาชื่อเพื่อนๆที่เข้ามาเด้อค่ะ ฟีโน่สวัสดีจ้าฟีโน่นะคะ อืม <sighs> มื้อนี้เอ่อในไลฟ์สดของ YouTube เพิ่นสิบ่มีแอปเอฟเฟกต์ให้ใส่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็บ่มีเอฟเฟกต์ให้ใส่ ธรรมดานี่มันสิมันน่าสิมีเอฟเฟกต์อันสาวเกาหลีสาวอันยุโรปมาให้ใส่นะคะมื้ออื่นสิได้ไลฟ์สาวเกาหลีเด้แล้วมื้อฮื้อก็เป็นสาวยุโรปไปประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะก็เลยบ่มีใส่แต่อันสาวไทยอยู่นี่เนาะ เบิดแล้วนะคะเบิดแล้วประมาณสี่รูปที่แม่ตุ๊กถ่ายไว้เด้อพี่น้อง มีอยู่รูปนึงเขาถ่ายอีกรูปนึง นั่นละโอเคทุกคนค่ะแม่ตุ๊กก็ขออนุญาตลงนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในห้องไลฟ์สดของแม่ตุ๊กนะ ขอบคุณมากๆค่ะ